ทดสอบภาษาไทยกับติดออฟฟิศ ยายนัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยายนัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้แก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอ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 ชิด
ยานัดหมอมีแก้ฝียานัดหมอชิดแก้หินแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้ฝี
เออไป
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถรถยนต์ล้อรางรถยางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อรางรถยางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อรางยศยางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถรถรางล้อเหล็ก
ล้อยางล้อเหล็กล้อยางล้อเหล็กไป
ตาตีตกต้นตาลต้นตาลติดตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
ตาตีตกต้นตาลต้นตาลติ้มติ้ม
จำไม่ได้
มันยาวอ่ะตาตีตกต้นตาลต้นตาลติ้มตูด
ตาตีตกต้นตาลต้นตาลตกต้นตี
ตาตี
ตาตีตกต้นตาลต้นตาลเออตาตีอะไร
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี
อย่า
ยังไม่จบเอาใหม่ ยายมีขายหมอย เอาใหม่ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีคนมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี ขนของยายมีติดหอยของยายมอย
มีขายหอยยายมอยขายหมีขนของยายมีติดอยู่บน ยายมียายมีเหรอ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหิน ยายมอยติดของหอยของยายมี